สวัสดีครับผม The Sky Indy นะครับวันนี้นะครับก็มาอยู่ที่บ้านไร่ไอสไตล์นะครับเป็นบ้านสวนที่ผมพักอาศัยอยู่นะครับพี่พ่อกับแม่ผมพักอาศัยอยู่ วันนี้นะครับเราก็จะมาทำอาหารโดยที่ไม่ต้องใช้เงินสักบาทกัน ไปดูกันว่าวันนี้เราจะรังสรรค์เมนูอะไร พร้อมกันแล้ว ตามไปดูเลยครับ เราก็เดินมาเรื่อยๆนะครับเดินมา อ่า เราเจอต้นมะนาวแล้วครับอ่าเราจะเก็บมะนาว นะครับมีมะนาวดกเต็มไปหมดเลยนะครับ เก็บมะนาวกันนะครับ มุดเข้าไป เอาสักสองลูกนะครับลูกจริงๆลูกที่อยู่ตามพื้นใช้ได้นะครับมะนาว นี่นะครับ มันหล่นลงมาจากต้นก็สามารถใช้ได้นะครับ นะครับดูมันหล่นหล่นเยอะเลยนะครับ ใช้ได้เหมือนกันครับ อันนี้เราปลูกไว้กินเองนะครับไม่ได้ปลูกไว้ขายนะครับนี่มะม่วง หาวมะนาวโหนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะครับอันนี้มะกรูดนะครับ มะกรูด เราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับเราจะไปเก็บอะไรอีก ตามกันมาเลยครับผม อ่าเราเจอต้นต้นหนึ่งแล้วครับต้นพริกนะครับ อ่าเราก็จะเก็บพริกนะครับ พริกเรามีหลายต้นนะครับเก็บใช้ได้เลยนะครับ เราไม่ต้องไปจ่ายเงินซื้อนะครับ เราปลูกไว้กินเองนะครับไม่ได้ปลูกไว้ขายนะครับ แต่ใครมาขอแบ่งเราก็ให้นะครับ ไม่ได้ห่วงนะครับ เราเก็บลูกแดงๆก่อนนะครับ เก็บกันต่อเลยนะครับ เก็บกัน เก็บได้เลยนะครับ พริกที่บ้านเราเองนะครับ นะครับแค่นี้ก็พอแล้วครับบ้านไร่ของเรานี่ก็จะเป็นป่า รกทึบนะครับ เป็นป่ารกเลยนะครับ ก็มีต้นมะพร้าวมีต้นมะม่วงต้นละมุดมังคุดลำไยอะไรก็มีทุกต้นนะครับ อ่ะเราเจอเป้าหมายของเราแล้วครับ นี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับมะละกอของเราดกมากเลยนะครับ อันนี้คือเราใช้แบบทฤษฎีเกษตรอินทรีย์ครับ เกษตรพอเพียงนะครับ ในรูปแบบของเกษตรผสมผสานนะครับไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีไม่ได้ใส่อะไรเลยครับมะละกอของเรานี่ดกมากเลยครับดูครับ เดี๋ยวเราเก็บลูกข้างล่างกันแล้วกันนะครับหนึ่งลูกนะครับ <coughs> โอ้โห อันนี้ต้น น้อยหนานะครับน้อยหนา แล้วก็มีต้นกล้วยนะครับอยู่หลังบ้านนะครับต้นกล้วย ครับมาทุกคนก็คงจะรู้แล้วครับว่าวันนี้เราจะมารังสรรค์เมนูอะไรนะครับ เป็นเมนูบ้านๆนะครับเป็นอาหารหลักของคนอีสานนะครับผม นะครับก็เดี๋ยวเราก็จะปอกไปด้วยนะครับ จะพูดคุยกันไปด้วยนะครับ นะครับ เราจะมาทำส้มตำกันนี่เองนะครับเราจะไปดูว่ามันจะอร่อยหรือไม่อร่อยนะครับ รังสรรค์เมนูพิเศษนะครับ เป็นเมนูที่ทำได้ง่ายๆนะครับจาก บ้านของเราเองนะครับไม่ต้องไป เสียเงินซื้อวัตถุดิบอะไร เยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อแบบเป็นสำเร็จมาด้วยที่แบบขายครกละสี่สิบห้าสิบตอนนี้นะครับ จะมารังสรรค์กัน บรรยากาศช่วงนี้ครับฝนกำลังตกปล่อยๆนะครับ อึมครึมนะครับ เหมาะที่จะ ทำการ กินส้มตำมากๆเลยนะครับ นี้เราก็ทำแค่อย่างเดียวพอนะครับ ทำแค่อย่างเดียวพอ ก็คือตำทั้งลูกนี่แหละนะครับ โอเคครับ เราปอกมะละกอเสร็จแล้วนะครับ จะมะละกอไปล้างก่อนนะครับ เพราะว่ายางมะละกอมันเยอะนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากรู้เรื่องราวว่า ข้างในเรือนจำนี้นะครับมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับเดี๋ยวก็จะ ทำส้มตำไปด้วยแล้วก็เล่าเรื่องราวข้างในให้ด้วยนะครับ เรื่องราวข้างในเนี่ยนะครับก็คือ ช่วงนี้ก็ กรมราชทัณฑ์เขาก็ยังไม่ เรียกว่ายังถ้าเกิดว่าใครเข้าไปใหม่อะไรเงี้ยครับต้องยัง ยังต้องกักโรคอยู่นะครับห้าวันนะครับแล้วก็ ค่อยไปอยู่แดน แดนระหว่างอะไรเงี้ยครับแดนระหว่างพิจารณาคดีตอนนี้เขาแยกนะครับ แดนระหว่างกับแดน นักโทษเด็ดขาดนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมไปล้างก่อนแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมกลับมา อ่ะ กลับมาแล้วครับ เราไปล้างมะละกอมาแล้วเราก็จะมาสับมะละกอกันนะครับ สำหรับใครที่ตำมะละกอไม่เป็นนะครับให้มาดูคลิปนี้ได้เลยนะครับใครแบบ ตำมะละกอไม่เป็นแล้วอยากจะตำนะครับเราจะ พาทำอย่างละเอียดเลย นะครับ เมื่อกี้เราพูดถึง ชีวิตในเรือนจำใช่ไหมครับว่า เราเข้าไปที่แรกเนี่ยเขาก็จะให้เรากักโรคอยู่ห้าวัน หลังจากห้าวันเนี่ยเขาก็จะเอาเราไปอยู่แดนระหว่าง แดนระหว่างนี้นะครับก็จะ มี สิทธิหลายๆอย่าง มากกว่า แดนที่แบบเป็นนักโทษเด็ดขาดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นสิทธิการติดต่อญาติสิทธิการติดต่อทนายความ หรือว่าการ ปรึกษากฎหมายอะไรต่างๆอะไรเงี้ยนะครับก็จะมีสิทธิมากกว่า พอเราไปอยู่แดนระหว่างเนี่ยนะครับช่วงที่เขาฝากขังแล้วเนี่ยก็จะมี นักกฎหมาย นัก ทนายความหรือแม้กระทั่งที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายเนี่ยนะครับเข้ามาให้ความรู้ กับเรานะครับ รวมไปถึงว่าแนวทางการต่อสู้คดีหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีในนั้นด้วยนะครับ พอเราตัดสินแล้วเนี่ยครับเขาก็จำแนกเราไปตามแดนนะครับอย่างที่ผมไปอยู่มาเนี่ยนะครับ ก็จะมีแดน หญิงนะครับแดนหญิงก็จะเป็นของผู้หญิงที่เขาจะจะบริหารจัดการไปเองนะครับแล้วก็จะมีแดนชาย แดนชายเนี่ยก็จะมีแบ่งออกเป็น อ่า แดนหลักๆก็จะเป็นแดนห้านะครับแดนห้ามีคนเป็นพันเลยนะครับ ก็จะมีแดนหนึ่งแดนหนึ่งนี่จะเป็นพวกผู้ช่วยงานนะครับผู้ช่วยงานที่แบบ เป็นผู้ช่วยเหลืออะไรเงี้ยครับที่แบบคอย ดูแลความเรียบร้อยภายในเรือนจำอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ มีแดน แดนสามนะครับ แดนสามนี่จะเป็นตรงนี้ครับตอนนี้ที่ผมไปอยู่เนี่ยเขาทำเป็นที่แบบที่กักโรคแล้วครับพวกงานจำแนกพวกอะไรก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วชีวิต การอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยนะครับ ตอนนี้ค่อนข้างสบายนะครับ คนที่ติดคุกนี่ค่อนข้างสบายเพราะว่า เขาเคร่งในเรื่องของกฎระเบียบมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีข้าวให้กินสามมื้อนะครับ ไม่มีญาติก็สามารถอยู่ได้นะครับ แต่กับข้าวก็ งั้นๆนะครับ ตามงบประมาณนะครับ ที่พีคที่สุดก็จะมีพวกอ่าอะไรนะ ข้าวต้มแตงเป็นข้าวต้มขาวที่ไม่ใส่อะไรเลยครับเกลือก็ไม่ใส่ให้เรานะครับแบบจืดแบบ จืดสัสๆอะไรเงี้ยเออพูดแบบหยาบๆเลยนะครับจืดแบบสัสๆเลยนะครับ แล้วก็ ส่วนอาหารเช้าอาหารเย็นก็พอกินได้นะครับกินได้แล้วก็เพราะว่าเป็นพวกแกงเผ็ดพวก ต้มจืดมั่งเกาเหลามั่งอะไรบางทีก็มี ต้มจืดอะไรเงี้ยก็กินได้ นะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็ ฝานมะละกอเสร็จแล้วนะครับ มะละกอที่นี่นะครับบอกให้นะครับว่ากรอบมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ นี่ครับ กรอบมากแล้วหวานด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ได้มะละกอมาหนึ่งถาดนะครับเดี๋ยวเราไปตำกันนะครับไป let's go โอเคครับ เราเตรียมวัตถุดิบกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมา เริ่มทำส้มตำกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็กระเทียมครับไม่ต้องแกะเปลือกนะครับใส่ไปเลยนะครับ ชอบมากชอบรสกระเทียมมากก็ใส่เยอะนะครับ พริกครับที่เราไปเก็บมาเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ ใส่เลยนะครับ ชอบเผ็ดมากก็ใส่เยอะนะครับเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยนะครับ เด็ดพริกลงไปนะครับ อันนี้สอนการตำส้มตำแบบละเอียดเลยนะครับเผื่อคนที่บ้านยังตำไม่เป็นนะครับ เราก็จะตำ ระวังนะครับกระเด็นเข้าตานะครับ ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ใส่แล้วก็ตำตำตำลงไปเลยนะครับ ตำให้พริกมันแหลกนะครับ ตำไปเรื่อยๆครับ พอมันแหลกแล้วนะครับเราก็ ผมไม่รู้นะว่าสูตรกันเป็นยังไงแต่สูตรของผมนี่ ใส่มะเขือก่อนนะครับ นะครับ ที่นั่งตำมันไม่ถนัดนะครับ เราใส่มะเขือเทศก่อนเลยนะครับ ตำพริกกระเทียมเสร็จนะครับ อย่างผมชอบกินมะเขือผมก็จะใส่มะเขือสองลูกเลยนะครับ จะได้รสชาติที่ เปรี้ยวหวานด้วยนะครับ ใส่ไปเลยครับแล้วก็ตามด้วยมะนาวครับ จะหั่นมะนาวนะครับ มะนาวเราเพิ่งเก็บจากต้นมานะครับ จะบีบ บีบลงไปเลยนะครับ มะนาวเก็บจากต้นผมไม่แนะนำให้ทิ้งเปลือกลงไปด้วยนะครับเพราะว่าเปลือกมันค่อนข้างที่จะขมนะครับ บีบลงไปเลยครับ ก็จะใส่สักประมาณสักสองลูกก็พอนะครับ ก็น่าจะเปรี้ยวแล้วเพราะว่ามะนาวที่บ้านนี้น้ำเยอะมากเลยนะครับ ถ้าเรามาทำเองเนี่ยนะครับ รสชาติมันก็จะสามารถที่จะ เราจะสามารถปรุงเองได้ตามใจชอบนั่นเลยนะครับ ชอบรสเปรี้ยวเค็มเผ็ดหวานอะไรก็ว่ากันไปนะครับ วันนี้เรามาทำแบบส้มตำลาว ส้มตำลาวนะครับ ส้มตำปลาร้านะครับ แต่ส้มตำปลาร้าของเราวันนี้นะครับ เราจะใส่กุ้งแห้งด้วยนะครับ เราทำน้ำยำก่อนนะครับ แล้วก็ใส่น้ำปลาครับ น้ำปลาผมจะใส่ประมาณสักสี่ช้อนนะครับ ตามด้วยน้ำตาลครับ น้ำตาลก็ใส่สักสองช้อนนะครับ และที่ขาดไม่ได้ครับ นี่ครับ น้ำปลาร้าครับ อันนี้สูตรที่บ้านทำเองนะครับ คุณแม่เป็นคนทำเองนะครับ น้ำปลาร้านี่สูตรเด็ดนะครับ อร่อยกว่ายี่ห้อไหนๆในท้องตลาดอีกนะครับ ถ้าใครสนใจก็ inbox มาหลังไมค์ได้ครับ ขวดนึงไม่แพงครับ แต่จะมีขายให้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ inbox มาได้ครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ นี่ครับ แป้งนัวครับ อายิโนโมโตะใส่ไปเลยครับ ชอบอร่อยมากก็ใส่มากนะครับ อร่อยน้อยก็ใส่น้อยนะครับ โอเค เราทำน้ำเสร็จแล้วนะครับ ก็จะคลุกคลุกเคล้านะครับ คลุกคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เดี๋ยวเปิดไฟก่อนนี้นะติ๊กต็อกบอกเลยว่า ดีขึ้นไหมอ่ะหนึ่งสองเดี๋ยวเราจะคลุกน้ำส้มตำของเราให้เข้ากันนะครับนะครับบ้านๆนะครับ พื้นที่อาจจะไม่สะอาดก็ขออภัยนะครับ เราเน้นรสชาติไม่เน้นอนามัยนะครับ ก็ใส่เส้นมะละกอไปเลยนะครับโอ้โหเต็มครกนะครับมะละกอของเราวันนี้ตำเลยนะครับพี่น้องนะครับตำแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับโอ้โหน่ากินมากครับ เดี๋ยวชิมครับชิม นี่นะครับ อืม หอมมะนาวครับ นัวปลาร้า ผมว่าพอแล้วรสชาติโอเค ก็ เป็นนั้นว่าเสร็จนะครับแล้วก็ใส่ถ้วย พร้อมกินนะครับ วันนี้เราไม่มีเครื่องเคียงอะไรนะครับ ขี้เกียจเดินนะครับเพราะว่าฝนมันตกนะครับ ก็เลยกินส้มตำเปล่าๆนะครับ อ่ะอย่างที่เราบอกนะครับวันนี้นะครับ ส้มตำอีสานเอ้ยส้มตำลาวนะครับของเรานะครับใส่กุ้งแห้งด้วยนะครับ กุ้งแห้งนี่ทำเองเหมือนกันนะครับ ทำขายเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วนะครับ แพ็คซีลถุงอย่างดีนะครับใส่กล่องอย่างดีนะครับ นี่นะครับกุ้งแห้งของเรานะครับ เป็นกุ้งฝอยนะครับที่ไป เก็บมาจาก นี่แหละเราก็จะตักกุ้งแห้งราดลงไปนะครับ เราทำใส่กล่องอย่างดีนะครับ อ่ะโอเคครับพร้อมกินได้ครับ อ่าส้มตำของเรานะครับน่ากินมากเลยนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วนะครับส้มตำวันนี้เราไม่ได้มีผักเคียงนะครับเพราะว่า ฝนมันตกแล้วก็ไม่อยากเดินตากฝนไปเก็บผักนะครับแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับกินแค่นี้พอนะครับ เดี๋ยวเรามากินไปพร้อมกันนะครับ สุดยอดครับ มีลูกมาเล่นด้วยนะครับ นี่นะครับ เป็นแมวอยู่ที่บ้านนะครับเลี้ยงไว้ประมาณยี่สิบกว่าตัวได้ อืม อร่อยกว่าที่เราไปซื้อกินอีกนะครับ ชมตัวเองก็ว่าไป เอาไปทำตามกันได้นะครับสำหรับใครที่ ตำส้มตำไม่เป็นแล้วอยากลองทำ ง่ายๆครับแล้วก็ ถ้าเรามี ที่อะไรเงี้ยเราก็ปลูกทิ้งไว้แล้วก็ ไม่ต้องไปดูแลอะไรเลยนะครับก็ สามารถทำกินได้ โดยที่เราไม่มีเงินเราก็สามารถที่จะ หาอาหารกินในพื้นที่ของตัวเองได้นะครับ แค่นี้เราก็ได้มื้อหนึ่งนะครับอาจจะไปกินกับข้าวหรือว่า ข้าวเหนียวอะไรเงี้ยก็ได้แล้วแต่เรา อืม แต่มะละกอเรานี่กรอบมากเลยครับ เพราะว่าเรากินแบบสดๆนะครับเพราะว่าคือถ้าเราอยากกินเราก็ไปเก็บมาแล้วก็มาประกอบอาหารได้เลยนะครับ มันจะไม่เหมือนมะละกอตามท้องตลาดที่แบบ เก็บไว้สองสามวันแล้วขายอะไรขายหมดแล้วมาวางขายต่ออะไรเงี้ยนะครับ ของเรามะละกอกรอบ หวานอร่อยนะครับ อืม อร่อยครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับก็ จบกันเพียงเท่านี้นะครับ นะครับสำหรับใครที่ ชอบชีวิตอินดี้สไตล์บ้านๆนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ เป็นกำลังใจให้กันอย่างนี้นะครับ คอยติดตามกันนะครับว่าจะอัปเดตอะไรผมไม่ได้มีแบบว่าเวลาอัปเดตประจำทุกสัปดาห์หรือว่าอะไรครับ คือถ้ามีเวลาว่างนะครับเราก็จะมา ทำคลิปแบบ อินดี้อินดี้บ้านๆอย่างนี้นะครับ กล้องก็ไม่ได้มีกล้องอะไรเหมือนเขานะครับก็ใช้กล้องมือถือนี่แหละถ่ายเลยนะครับ อืม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ พบกันใหม่ใน คลิปหน้าว่าเราจะไปทำอะไรนะครับ ที่มันเป็นแบบสไตล์อินดี้สไตล์บ้านๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ